ลิซ่าสุดปังบนปกนิตยสาร Vogue Hong Kong กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะจะพาไปส่องความคิดเห็นของชาว เคป๊อป กันแล้วกันนะครับผมว่าคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะกับหัวข้อนี้นะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยแล้วกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า ปกเนี่ยเรียกเลือดเอาตายมากแม่แม่น้องลิสนอนตุยแล้วไม่น่าเชื่อว่าคิมจีฮุนถ่ายมีใครกำกับอีกทีไหมนะ ความเห็นที่สองนะครับผม ปังมาก inner ดีมากสาวๆแบล็คพิงค์ถ่ายแบบเก่งมากจริงๆไม่ใช่แค่จิกกล้องทำหน้า fierce fierce แต่สายตาคือบอกอะไรกว่านั้นมากความมั่นใจความเท่ใดๆสุดยอดสมมงนางแบบนะฮะ ความเห็นต่อไปนะครับผม สวยมากๆชอบลิสแต่งหน้าโทนนี้อดใจรอรูปด้านในไม่ไหวแล้วไหนจะปก Vogue ไทยพรุ่งนี้อีกรอดูว่าจะปกเดียวกันหรือไม่แต่โพสต์คนละวันอาจจะคนละปกก็ได้รอลุ้นนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ปกนี้ยอดเยี่ยมกระเทียมดองไปเลยว่าจะงดซื้อนิตยสารรอเก็บเงินให้โซโล่น้องโอเคไม่เป็นไรขอหาแหล่งพีก่อนละกัน ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปนะครับผม อยากจะบ้าตายจริงๆถ้าไม่บอกว่าน้องลิสเป็นหนึ่งในไอดอลเคป๊อปเราจะคิดว่าน้องคือนางแบบอาชีพจริงๆนะสายตาเอ่ยท่าทางโพสเอ่ยตายดีกว่า บูกะลิจัดเต็มมากสวยเซ็กซี่มากนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เห็นรูปน้องแล้วลมหายใจจะหยุดเหมือนโดนบีบคอยิ่งได้ดูคลิปเนี่ยยังกระโดนจับถ่วงน้ำเลยจะตายเอาจริงๆเลเวลของตาลิสมันขึ้นอย่างเดียวไม่มีแม้แต่จะหยุดอยู่กับที่ยอมแล้ว วงอื่นตามกรีดเพลงวงเราตามกรีดปกแต่ละคน <laughs> แต่ใดๆแล้วต้องจัดอีกแล้วปกเนี้ยสวยมากปังมาก inner ท่าทางการ present ผลิตภัณฑ์ดีหมดเกิดมาเพื่อเป็นนางแบบจริงๆ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม เหมือนเป็นอันรู้กันว่าทุกเล่มถ้าอยากให้งานออกมาดีโดยช่างภาพ เค เอช เจ ต้องควบคุมอย่างใกล้ชิดนะมันต้องถ่ายให้ได้แบบนี้สิคนเห็นรูปต้องทำให้รู้สึกอยากได้อยากโดนกระเป๋าตังลั่นไม่ใช่เหมือนรูปก่อนหน้านี้รูปถ่ายออกมาเหมือนโดนราหูอมหมองทั้งนางแบบทั้งเครื่องประดับ Vogue ฮ่องกงข้างรักมากอัพอะไรขนาดนั้นแถมเขียนอวยจนบิงไม่มีอะไรจะอวยต่อแล้วสื่อนิตยสารเขียนอวยแทนหมดแล้วฟินแล้วฟินอีกยกตัวอย่าง The Number One Idol Dancer in All of Korea ขนาดนั้นเลยเหรอคุณพี่บิงไม่ได้กล่าวนิตยสารเขากล่าวเอง วงวานน้องแอนจังอ่านเจอแล้วจะรู้สึกยังไงนะไม่ไหวบอกไว้อดทนไว้นี่ยังแค่เริ่มต้นช่วงนี้กำลังจะมีโซโล่งานมันก็ต้องออกมารัวๆเพื่อปูทางให้โซโล่ ความเห็นต่อไปนะครับผม น้องสวยมากๆ แล้วแบบสายตาคือมีพลัง มันดึงดูดมีเสน่ห์ชวนให้หลงไหลจริงๆนะ inner ของน้องลิสคือไประดับตัวแม่แล้ว เหมือน Vogue ญี่ปุ่นจับมือกับ Vogue ฮ่องกงลุมตบ Vogue เกาหลีเล่มทีเดียวเลยนะ อารมณ์แบบแกนาง Vogue เก่า แกทำเสื่อมเสีย ชื่อเสียงของตระกูล Vogue มาก แต่ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ เพราะ Vogue เก่าเนี่ยคิมจีฮุนคือนางดูแลเองหมด ไม่มี art director มาคุมเหมือนปกญี่ปุ่นกับฮ่องกง ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ